มาเดินอยู่ข้างสระแล้วเจอเห็ด ให้กลุ่มหนึ่งบักใหญ่เลย ไม่ถึงกับมีพิษแต่ว่า อาจทำให้มึนเมา รอยบานรอย แก่ไปแล้วอู้หลายกลุ่ม <laughs> หลายกลุ่มอยู่นี่ที่มันเน่าไปแล้ว นี่ อันนี้คือมันบานมันเน่าไปแล้วจ้ะ โอ้กลุ่มใหญ่ๆเลยนะนั่น เสียดายที่มันกินไม่ได้ แต่ถ้ากินได้เราก็จะเสียดายอีกแหละว่าเรามาไม่ทันตอนมันอ่อนๆนี่อีก เยอะแยะเลยจ้ะ นี่อีกกลุ่มหนึ่ง น่าจะเป็นอันนั้นนั่นแหละน่าจะเป็นไอตัวที่ว่าทำให้เมานั่นแหละ มันจะขึ้นอยู่ ใกล้ๆกับเห็ดถั่วเห็ดถั่วก็มีลักษณะคล้ายกันจ้ะ เขาก็เลย เตือนว่า อย่าเก็บพิษนะ เขาจะเรียกว่ามันเป็นเห็ดคู่แฝด ส่วนเห็ดคู่แฝดกับเห็ดถั่ว เห็ดถั่วกินได้แต่เห็ดนี่ กินไม่ได้ เป็นตะกินอยู่ด้วยเนาะ <laughs> คือเห็ดฟางนี่ นี่กำลัง ตะมุตะมิ กำลังตุมตุมตะมุตะมิ แต่กินไม่ได้จ้ะ อยู่ริมสระนี่ ขึ้นอยู่ริมสระ ถ้ากินได้เป็ดคง จัดการไปแล้วแหละ เป็ดอยู่แล้วนี่จะเขากินอะไรกัน ริมสระน้ำ หลายกลุ่มจัง นี่อีกกลุ่มนึง สีเดียวกับดิน สีเดียวกับดินกระหญ้าจนมองไม่เห็นไหม นี่ <laughs> เยอะเลย ใต้ต้นโอ๊ก เดินต่อดีกว่า ต้นไม้ต้นนี้ สีแจ่มดีดีแต่ว่าไม่ทั้งต้นเนาะเป็นแค่บางกิ่ง แดงแค่บางกิ่ง ปีนี้แปลกๆหรือเป็นเพราะเราเพิ่งเป็นครีเอเตอร์ก็ไม่รู้ เงาของต้นไม้ที่อยู่ในน้ำ น้ำนิ่งมากเลยจ้ะวันนี้ เป็ดบินมา นกเป็ดน้ำ ตรงนี้ ซูมซูม ซูมแล้วจะได้ยินเสียงไหมนะ ตรงนี้เป็นโรงแรมที่อยู่บนเขาที่เราขับรถขึ้นไป แล้วตรงลานกว้างๆนี่คือเป็นลานเล่นสกีจ้ะ ตอนหน้าหนาวมาเวลามันมีหิมะหน้าหนาวเขาก็จะเล่นสกีลงมาจากบนเขาตรงนี้แหละ ลงมาข้างล่าง ข้างบนมันเป็นโรงแรมจ้ะ นี่ จึ๊บ ไปดูต้นไม้ต่อ <laughs> ไปดูต้นไม้สีแดงต่อ ใบกำลังร่วง ยังไม่ทันแดงหมดต้นเลยใบร่วงแล้ว เลยไม่ทันได้เห็นตอนแบบแดงทั้งต้นเลย ได้แค่นี้ <laughs> ได้แค่นี้ไม่แดงสักเท่าไหร่ ปลาพุดอยู่บ้อมบ้อมอยู่ไกลๆ มองไม่เห็นดอก <laughs> มองไม่เห็นดอก เดินกลับไปหาเพื่อนสาวดีกว่า น้ำนิ่งๆก็สวยดีอีกแบบนึงจ้ะ มันเหมือนกระจก ปลาบ้วน อุ๊ย นก ว้าว นกเต็มเลย มองไม่เห็นจ้ำ มองไม่เห็นฝูงนก นี่ ฝูงนกด้วยนั่น บินอยู่เหนือสระเนี่ย เขาวนอะไรไม่รู้ ไปแล้ว <laughs> บินอยู่เหนือสระแล้วก็ปลาก็ พุดแบบ เป็นกลุ่มใหญ่ๆเลย โอ้ย ปลาหรือเป็ด <laughs> เป็ด เป็ดมาแล้วมาแล้ว นกมาแล้ว นั่นนั่นนั่นนกมาแล้ว เออ เอาไป จักจะมาหรือจะไป ดูเป็ดก็ได้ ไปแล้ว ไม่มาแล้วนก บ้านคนที่อยู่ริมสระ บรรยากาศดีดี หน้าร้อนก็สวยแบบนี้จ้ะ หญ้าเขียว ดูตรงไหนก็สดชื่นไปหมด แต่พอหน้าหนาว โอ้ <laughs> ไม่มีอะไรให้ชมเลยจ้า คือมองไม่เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ เขาอยู่นี่ กลุ่มบักใหญ่เลย เขาวนๆเวียนๆอยู่บนสระนี่แหละ มืดแล้วมองไม่เห็นนกแหละ โอเค หมดความพยายาม <laughs> หมดความพยายามที่จะซูมภาพนก อ๋อ นกมาอยู่ตรงนี้นี่เอง เขาจะมานอนอยู่ตรงนี้ อ๋อ จับแล้ว มาบินวนอยู่ตั้งนานที่แท้ก็จะลงมานอนอยู่ตรงป่าหญ้านี่เอง นกเอ้ยนก กลุ่มใหญ่มากจ้ะ มากันทั้งหมู่บ้านเลย บางกลุ่มก็ยังไม่ได้ที่ ยังบินออกไปบินกลับมา แล้วก็มาลงตรงนี้จ้ะ